ส้มน้อย
ส้มน้อย โอ้ ตามเริ่มเริ่มนี้เหรอ ไม่ต้องเผื่อแผ่เต็ม ร้อน ตั้งใจตกดูดิจะได้กี่ตัว ครับวันนี้ ยอดเลยอ่ะ ขอดำๆเลยนะ
เสื้อกูขาวด้วย
ครับ สวัสดีครับ ผมพงษ์ Momotaro นะครับ ก็ทริปนี้เราจะเดินทางไปที่ใต้นะครับ ไปห้าจังหวัดเลย เดินสายยาวๆนะครับทริปนี้ หลังจากที่ไม่ค่อยได้ตกปลาครับช่วงนี้ ติดพายุติดโควิดกันนะฮะ สถานการณ์โควิด
อืม
ทริปนี้เราก็จะเดินทาง ไปถ่ายคลิปกัน แล้วก็ไปเที่ยวด้วยนะครับ วันนี้ก็มีพี่เอก Arzura นะครับ วันนี้พี่เอกจะไปตีจิบ ปลาอะไรครับเนี่ย <laughs> ปลาหัวเสื่อม
อ๋อ ไม่ได้ตกชะโดมา
อ๋อ
สองสามปีแล้ว
อ๋อ ครับเดี๋ยววันนี้ทริปนี้ก็ น่าจะสนุกนะครับ เป็นทริปที่วางแผนไว้ล่วงหน้าหลายเดือนนะครับ ก็ติดตามชมกันดูฮะ แต่นี่ครับตอนนี้
ครับผมกับพี่เอกก็ตอนนี้กำลังเดินทางไปที่บริษัท บี พี โอ นะครับซึ่งตั้งอยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะครับ
โอ ไปเบิกของนะ
ก็ได้เข้าบริษัทไปพูดคุยกับเฮียบู้นะครับ เจ้าของบริษัท บี พี โอ นะครับ เกี่ยวกับการโปรโมทนะครับ
การไม่อยู่ล้น
แล้วก็สินค้าต่างๆนะครับ ก
เหยื่อ็ ล้นนะ
ได้เบิกอุปกรณ์ แล้วก็เหยื่อคันรอกนะครับสำหรับไปใช้งานในทริปล่องใต้นี้ด้วยนะครับผม
ทำเป็นพันเก้า ปีมาปีสองปีเนี่ยขายดีกว่าปกติ
ครับขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็สาย พี อี Revolution นะครับทริปนี้นะครับ ใช้ทั้งทริปนะครับ สาย พี อี Revolution นะครับ แถวนี้เขาเรียกอะไร
อ่าถ้าทุ่งมหาครับ
ท่า ทุ่งมหานะวันนี้ไตเบียร์นะครับ วันนี้เราพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เราจะไปลงกันที่
เกาะล้านเป็ดล้านไก่ครับ
อ๋อครับ
นี่เป็นจุดหมายแรก นี่เป็นจุดหมายแรกที่ออกมาจากกรุงเทพ ผ่านเพชรบุรี ทีแรกว่าจะแวะเพชรบุรีก่อน ตกแถวเพชรบุรี ตกแถวประจวบ แต่ก็ ดูแล้วมาที่นี่เลยดีกว่า มาเป็นคนเนี้ยเป็นคนแรก คนแรกของเราอะ
ไตเบียร์ไตเบียร์
ก็เอาอุปกรณ์ห้าชุด
ห้าชุดนะ
ห้าชุดพอ เพราะเรือลำเล็กเรือแค่ สิบฟุตกว่าๆเอง
อืม
ถ้าเรือใหญ่กว่านี้ก็เอาไปเยอะกว่านี้ได้ พรุ่งนี้เจอกันไอ้กุด
ครับคืนนี้ก็สองทุ่มครึ่งแล้วนะครับ ก็เตรียมตัวจะนอนละแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะครับ ตื่นแต่เช้านะครับ ตื่นแต่ตีสี่นัดไต่ไว้ตีห้าครึ่ง เราก็จะเดินทางไปที่ท่าเรือแล้วนะครับ ครับขอตัวครับผม
แต่สำหรับเราอะ ไม่รู้พี่เป็นคนคิดคิดไม่เหมือนชาวบ้าน ไม่ใช่บอกว่าไม่ผิดนะ แต่กำลังจะบอกว่า เดี๋ยวออกเรือตีสี่
ตีสี่ครึ่งนะ
ตีสี่ตีสี่ครึ่ง ไม่มีลมเลยเรียบปิ๊บ
เรียบ เรียบกิ๊บเลยนะวันนี้
อืม เรือไดหมึกเยอะแยะเลยวันนี้ เดี๋ยวรอน้องเขา นัดน้องเขาไว้เจ็ดโมงเช้า <laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้น ถึงหมายแล้วนะครับ วิ่งมาชั่วโมง ประมาณชั่วโมงหน่อยๆฮะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้ก็จะใช้จิคาริครับยี่สิบเอ็ดกรัมนะครับใส่ตัวเบ็ด อ่าเบ็ดดำข้างบนตัวหนึ่งนะครับเบอร์สิบห้าแล้วก็ใส่ลวดนะครับ สลิงไว้ สามทางนะ วันนี้ก็ที่มาใช้ก็คัน cast ก็คันไวรัสเอ็มนะครับ สิบสอง สามสิบ รอกแอร์เกียร์ แอล ที เบอร์ สามพัน เหมือนเดิมนะครับ ก็สาย พี อี Revolution ถักเก้านะครับ วันนี้ มา ตอนนี้เรายังไม่รู้นะครับว่ากองอยู่ไหน แคสก่อนได้เปรียบ ติดก่อนก็รู้ก่อน <laughs> หินอยู่ไหนวะ ตอนนี้ไม่รู้นะครับว่าน้ำลึกเท่าไหร่นะ
เป็นหินหมดเลยนะพี่บองแต่นะ
โอ้น้ำเดิน
มีฝูงปลาอยู่ข้างหลัง
จัดฟ้า พูดจบปุ๊บสอยเลย สอยเลยสอยด้วย กุดแน่นอน ถ้าไม่ใช่กุดสะบัดทิ้งเลยนะ มันเป็นลางร้ายนะพง
ครับ
ต้องกุดเท่านั้น
กระมงวะ
งงเนี่ย
อืม
ผมว่าโฉมแน่
ปี
อุ้ยอุ้ยโทษทีโทษทีโดนพงแน่
ไม่กระมงก็เปี้ย
โอ้โห หมุนเข้าไปหมุน หัว
พี่เอาสายมาก็ได้นะพี่
หมุน
ไม่ป๊อปละ
โอเค
โอเค นี่ครับตัวแรก คันไวรัส เอ็ม สิบสองสามสิบนะครับ
ไม่เกี่ยวเลยคนตกเก่งไม่เกี่ยวกันเลย
ไอ้คนมาก บางทีผมพาลูกค้ามา ทั้งวันเชื้อเต็มไม่กิน แต่บางชุดมาเก่ง
โอ้ สวยเลยนะครับตัวนี้ จิคาริยี่สิบเอ็ดกรัมเต็มปาก หาตัวต่อไป ตัวแรกทิป <laughs> ยิ้ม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 
นั่นแหละผมว่าของพี่เอกเมื่อกี้พวกไอ้เปียนี่แหละกินแน่
นี่ครับไต่เบียร์โดนแล้วนะครับ
กินหมักกล้วยเว้ย
คันไวรัสครับคันไวรัส คันไวรัสครับหลุดหลุดเลยครับ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ไม่ต้องเสียใจไม่ต้องเสียใจ
ไวรัสครับกันไวรัส
คันไวรัสครับ
ไม่ใช่ไวรัส
เราจะไปไหนกัน
ไปหลบแดด
ไปหลบแดด เดี๋ยวเราจะไปหลบแดดกันนะครับที่เกาะ ลูกลูน ไม่ไหวแล้วร้อนมาก จะไหม้ <laughs> ครับโดนนะครับแต่เพียงมาหลบแดดกัน
โอ้ยเหี้ยแทงเขี้ยว
จริงป่ะ โดนเลยครับมีไซส์ อันนี้จะเป็นไซส์โลกับอีกหนึ่งขีด
ขาวมาแล้วเว้ยขาวมาแล้ว
สละ
หลาย
เนี่ย นะเป๊ะๆโลหนึ่งขีด สละครับนั่งแคสเมื่อกี้ รอดูหมึกของพี่เอกนะ นี่ครับแดดร้อนมากครับวันนี้ ต้องมาหลบกันที่ใต้เพิกหินเนี่ย ตรงเกาะนะครับในผูกกันว่า ไม่ไหวน้ำก็ตายเพิ่งขยับเมื่อกี้เอง โอ้โหโดนหมึกจนได้ครับ
คนหัวหน้า Momotaro Thailand
พี่เอกเรา สุดยอดเลยอ่ะ
โอ้ยังดำปีอยู่เลย ของยังดำ
ขอดำๆเลยนะ
เสื้อกูขาวด้วย ปกติไม่เคยกลัวหรอกตัวนี้มันแค่ ศูนย์จุดหนึ่งเอง
โอ้โห
อุ้ยติดหนวดขวาด้วย อ่า
อ้าว
เฮ้ย
โอ้ย แกะเสื้อไปแล้ว
ขอโทษนะพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร กดเลย
เรียบร้อย
เอาถ่ายรูปไหมครับ
ฟาดกับเรือเลย
ไป
ให้รูปเปิดแขนเรียบร้อย
อืมเอาซักไม่ออกด้วยนะ
อ่ะถือหน่อยก็ได้ไหนๆก็เปิดแล้วพี่ นี่ เสื้อตกหมึก
อืม
หมึกชุมพรนะครับ
คืออันเดี๋ยว ช่วยเก็บ
ไอ้สีเราเริ่มเริ่มกินดีแล้ว สีเริ่มกินดี
ฮะ
สีสีนี้เริ่มกินดี
ใกล้กันนะ
อ่าเข้มกว่า
นั่นหมึกว่าหรือเปล่า
ยาว
หน้า
ครับกุ้งรสโค้ดครับ
เอ็นสองจุดห้า
สองจุดห้ามีไซส์เดียว ครับตอนนี้ก็เดี๋ยวจะย้ายหมายนะครับออกไปตีหมึกกัน เปลี่ยนหมายกัน หลบร้อนกันพอแล้ว
ออกไปตีหมึกเดี๋ยวกดไอช่อนเลยแน่เลย
เฮ้ย ได้หมึกไปกี่ตัวได้เมื่อกี้
สิบกว่า
ได้หมึกไปสิบกว่าตัวนะโอเค
จอดจอดหลบร้อน
จอดหลบร้อน ตั้งใจตกดูดิจะได้กี่ตัว
สองตัว
อ่ะโอเค โดนแล้วนะครับแต่เบียร์ทำหลุดไปสามครั้ง
มาเพื่อนมาด้วยป่ะเพื่อนอ้าวขาวขาว
ฮะ
ขาวขาว
ขาวขาวอ่ะ
พาเพื่อนมาด้วยป่ะเพื่อน
กระต่ายขูดใหญ่อ่ะ
อะไรวะ
เหมือนโฉม
อะไร
ขาวเป็นแผ่น
ขาวแผ่นอ่ะ
โฉม
โฉมอ่ะ เออ
ที่แท้ไปโฉมนี่เอง
หรือว่าทีแรกเป็นโฉม ชอบหลุดย้ำเยอะเกิน โฉม
ว้าวโฉมงามนะครับ โฉมตาทอง ไซรัสพริกครับ อ่า ถือหางหน่อยถือหางหน่อย
กลับบ้านได้
ให้นอนหลับฝันดีอ่ะ ขันไวรัสเอ็มนะครับ ไหลเบียร์ไหลเบียร์ทุ่งมหา นอนนอนนอนหลับแล้วใช่ไหมคืนนี้ เห็นไหมมันต้องเปลี่ยนตัวเบสนะอยู่
โอ้โห
เป็นที่ตัวเบ็ดนี่เอง
ที่ตัวเบ็ด
วันนี้ที่มาชุมพรนะครับก็น้ำเสียนะครับ น้ำไม่ค่อยเดินเลยแล้วก็แดดก็ร้อนมากนะครับงานจิกแค่นี้ก็ปลากัดยากมากนะครับก็เลยต้องเปลี่ยนแผนไปตกหมึกกันแทนนะครับ ครับทอดสมอตกหมึกครับ กุ้งน็อตโคนนะครับ สองจุดห้า
อยู่ซีขายหมึกอย่างเดียว
ครับ เปลี่ยนหมายมาตกหมึกกันนะครับ
สี่ร้อย
ไซนี้เนี่ย
ใช่
โอ้ย เอาขายนู้นเถอะพี่ขายแถวนู้นดีกว่า ทางนี้ผมกลัวจะให้สองร้อย
โอ้ยไม่เอาไม่ได้ไม่มันหมายถึงตอนนั้นมันนักท่องเที่ยวไงเออมันดีมามันสูงไง
แถวนี้ได้แค่สองร้อยเองเหรอ
ครับแถวนี้สองร้อยหก
เออสองร้อยหกก็ได้อยู่
เออแต่ว่าคุณบอกขายซาซิมิได้อยู่แล้วราคา
อันนี้มันแค่ไซส์เล็กเฉยๆถ้ามันโดนไซส์ใหญ่ๆก็
แต่ถ้าพี่กินนะพี่กินไซส์นี้
อืม
ถ้าขายขายไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่นั่งเหมือนแจกมะพร้าวไผ่
ที่เหนียวเกิน
อืมถ้าทำไม่เป็นถ้าไม่ตัด
ที่ที่ชุมพรนะเขาอยากให้พามามาก ไม่พาใครมา เรา แต่ผมไม่รู้หมายเหมือนมากกว่า แต่ว่าผมรู้ว่ามันที่ตลาดก่อนเนี้ย
นี่ครับกุ้งน็อตโค้ดนะครับ สองจุดห้า
เฮ้ยนี่ใหญ่เว้ย เฮ้ยนี่มีเสียงอันนี้มีเสียง
ครับ กับพี่เอกโดนแล้วอีกแล้วนะครับ
อันนี้มีเสียง
มาอีกตัวแล้ว ไม่ต้องเผื่อแผ่เต็มมาก ไม่ต้องเผื่อแผ่ ลมมันแรงเฉยๆเนี่ยเลยตียากเฉย
ใช่
โดนแล้วนะครับ นะครับกุ้งน็อตโคนนะครับก็กินดีใช้ได้เลยนะครับ โยกุ้งน็อตโค้ดนะครับ สองจุดห้า นะครับ อืม อีกแล้วครับ อีกแล้วครับ โดนครับ โดน โอ้โหหนวดเดียว หนวดเดียว นี่ครับมาอีกแล้ว มันกัดเลย คือลมแรงนะครับ ตีลำบาก
ได้ไหม
อะ อะไรครับ
ได้คลิปไหม
ได้ โอ้โห จับไม่ติดอีกแล้วนะครับ ดึงวืด โดนอีกแล้วนะครับ
อยู่อย่างนั้นจริง
มาแล้วนะครับ พอดีลืมคันไว้ที่รถนะครับ คันตกหมึก ใช้คันอาร์กอนสี่แปดแทนนะครับ แต่โยกุ้งนี่เป็นโยกุ้งน็อตโค้ด สองจุดห้า ลองหาใช้กันดูนะครับ หมึกหอมชุมพร การ์ด การ์ด การ์ด
กินแต่สองจุดห้าจริงๆเหรอวะ ไม่กินสามเหรอ
โอ้โห หลุดนะครับ เมื่อกี้หลุดอีกแล้วนะครับ โดนอีกแล้วนะครับ โอ้โห ตัวนี้มีไซส์นิดนึง ครับ สองจุดห้า นะครับน็อตโค้ด สองจุดห้า นะครับ
เอาตัวเล็กขึ้นมาให้หมดก่อน
อะไรนะครับอะไรนะครับ
เอาหมึกตัวเล็กขึ้นมาให้หมดก่อน
โอ้โหพี่เอกบอกเอาตัวเล็กๆขึ้นมาให้หมดก่อนนะครับจะได้ตกแต่ตัวใหญ่ๆนะครับ ได้ครับได้ นี่ครับมาอีกแล้วนะครับ พี่เอกบอกว่าไซส์นี้นะครับพี่เอกชอบ โหเจ็ตสกีมาเลยครับ พี่เอกโดนอีกแล้วนะครับ เราได้กับข้าวมื้อเย็นกันนี้แล้ว สุดยอด คุยแล้วนะครับคุยแล้ว <laughs> เต็มแขนเต็มเสื้อครับ ชื่นใจ
ทิ้งหน้าเลยเสื้อตัว
ครับกลับแล้วนะครับตอนนี้เป็นไงบ้างพี่
ร้อนมาก
ร้อนมาก
วันนี้ชุมพรร้อนมาก เนี่ยดูดิฝนจะตกแล้ว ว้าวว้าว
เข้ามาถึงท่าเรือปากบาลาแล้ว แต่วันนี้ไม่มีลมเลย
น้ำย้อนแสง
มีทะเล เงียบกริบ โอ้โหเสียดาย
ครับเนื่องจากเดี๋ยวจะมีพายุเข้านะครับ
เดี๋ยวพายุก้อนใหญ่เข้า
ตั้งหลายวัน
เราก็เลยต้องเปลี่ยนแผน เพราะถ้าเราข้ามไปเราก็ไม่ได้ตกปลาอยู่ดีเพราะถ้าเราอยู่ที่หลีเป๊ะ วันที่เราอยู่คือวันที่พายุใหญ่เข้าพอดีเลย เสียดายมากเลยเดี๋ยวไว้มาใหม่
เนี่ยต้องมาให้ได้
ยังไงก็ต้องมาให้ได้ ตอนนี้ถ่ายกับกระทงร่มไปก่อน
ปากบาลานะครับ
กลับมาเลย เออ
ข้างหน้านี่เกาะอะไรพี่
ทะลุเจ้า
นู่นนะเจ้าเจ้า แล้วก็เลยด้านหลังไปจะเป็นลีเบะ
ด้านหลัง เป๊ะ